เอาละ คุณผู้ชมอาจจะเปิดกล้องก่อนยังไม่ได้นอนด้วยเอาละครับก็ถึงเวลากับเทพเจ้ากาชาอย่างเรามันจะอยู่ได้ยังไงล่ะถ้าเราจะไม่เปิดกาชาถูกหรือเปล่าครับเพื่อนก็อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds ผมเติมไปประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากแต่ก็เติมแหละไม่ต้องอธิบายเยอะผมว่าคนน่าจะดูกันมาหมดแล้วสำหรับใครที่เข้ามาดูคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือเกมอะไรมันมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะซัดเลยเดี๋ยว costume เนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดก่อนเพราะว่าไม่ได้มีอะไรอ่ะพวกนี้ดีกว่ามันเหมือนแบบเอาไว้สวยไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นนะฮะก็ผมมีอยู่50กว่าใบจัดไปที่ costume ก่อนเลยละกันไม่ต้องรอ เสียเวลา น้องๆพี่ขอสีม่วง เฮ้ยอย่างนี้คือสีม่วงวะอันนี้คือผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีสีให้ดูอยู่นะ นี่หรือเปล่าอ่ะสองม่วงอันนี้หรือเปล่าอ่ะ ขออนุญาต โอเค หน้า Apple นี่ธรรมดานะครับยังไม่ได้แบบ limited นะ limited ต้องนี่พวกหมวกนี่หมวกนี่มันสามารถเมื่อติดตั้งจะสามารถใช้งานท่า pose สวยๆอย่างเดียวเก๋ๆอย่างเดียว สีอะไร อุ้ยสีม่วงอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยอันนี้ดูแจ๋วกว่าเมื่อกี้เลยหรือเหมือนเดิมวะ นี่ไงนี่ไงน้องไม่มีอะไรกากๆผมว่า skip เลยแล้วกันให้คุณดูเลยว่าเฮ้ย อุ้ยรอบนี้2อันว่ะคนดู ไปกันต่อ skip เหมือนเดิมครับ แห้งครับรอบนี้แห้งครับ แห้งจัด แห้งไปอีกรอบนึงก็เหลือสุ่มอีก3ครั้งเปิดเลยแล้วกัน ไม่น่าจะได้อะไรดีแล้วผมว่านะผมไม่แน่ใจว่าปลดล็อกคอสน่าจะได้เหมือนกันนะปลดล็อก costume มันก็ทำให้เราแบบมีพลังได้พลังเพิ่มหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูนะ รับทั้งหมด เราก็ได้นี่เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยพวก costume เห็นมันมาได้ตรงนี้เพิ่มอีกเว้ยคุณผู้ชมกลับมาสุ่มกันต่อเราเอาของก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีคาถานะครับไฟน้ำก็จะให้ดีเลยคือต้องขอบล่างต้องขอบม่วงอย่างนี้ขอให้มา เฮ้ย มาแน่ กล่องสวยครับอันนี้คือกล่องสวยนะ อันนี้คือกล่องสวยนะครับกล่องดี เนี่ยกล่อง4ดาวนี่คือกล่อง4ดาวใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ เฮ้ย4ดาวมา1ว่ะน้อง ขออาวุธ ชุดเดี๋ยวไม่ต้องขออาวุธ ไป อาวุธเปล่า อาวุธดิต้องเป็นอาวุธดิ ธาตุลมด้วย อาวุธ ธาตุลมหรือเปล่าเมื่อกี้มันเป็นเขียวๆอะ โอเค ไปแล้วหนึ่ง แค่นั้นผมว่าเค็มนะถ้าถามผมอะมันต้องเป็นอาวุธอะมันถึงจะดีนะถ้าถามผมนะไปเรายังมีอีกครับมันมีซ้ายบอกอะก็คืออีก90ครั้งเนี่ยจะมีการันตี4ดาวกับเนี่ยกับอีก194ครั้งเนี่ย4ดาวแบบหายากซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นชุดหรือเปล่าขอกล่องดีๆน้องพี่ขอกล่องดีๆได้เปล่าโอเคเกลือครับ ไปอีก10โอ้โห น้อง โอ้โห พึบที่เผลอสู่จันฟุก นี่ สู่จันฟุกมาสู่จันฟุกมา แค่นั้นขอ4ดาวสัก2อันได้ปะเพื่อนขอ4ดาวสัก2อันได้ปะ โหอันเดียวอ่ะ ขออาวุธ ธาตุไฟหรือธาตุอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธาตุน้ำอ่ะ ขอเป็นอาวุธอ่ะ อะไรอ่ะ โอเค ขาดรองเท้ากูจะเป็นอัศวินละ มันเกลือจังวะก็เหลืออยู่8อันนะแต่เก็บไว้ดีกว่าผมว่าอันนี้โอเคนะเพราะว่าตัวนี้เก่งครับตัวนี้เก่งมากนะก็จากที่ส่งมานี่ก็อยู่ tier S เลยอะโอเคครับ7ครั้งมาดูกันน้อง ไป4ดาว2รอบพี่ยังได้มาแล้ว สี มาแล้วล่ะแค่นั้นน้องมาแล้วล่ะ1ตัวต้องมี โอ้โห1ตัวว่ะ ตัวซ้ำก็ได้นะตัวซ้ำก็เอาไปอัพได้เหมือนกันนะครับอันนี้ตัวอะไรก็ได้ผมว่า เฮ้ยไฟเหรออ๋อไม่ใช่มันเป็นแค่เอฟเฟกต์อะมั้ง บัฟไฟ ยังไม่เคยได้นะตัวนี้อยู่ tier B นะครับแต่เอามาใช้ได้ก่อนโชว์ไป รอบที่2โชว์เข้าไป โอเค skip เลย สัตว์เอ้ย ไม่รอช้า เฮ้ยโอ้โหอันนี้ได้ มา พี่บอกแล้วน้องกี่ตัวดีกว่า กี่ตัวดีกว่ามีสายลุงอย่างเงี้ย หนึ่งตัวโอเคก็ถือว่ามาก็คือมาถูกปะล่ะ ผมรู้สึกว่าจะเป็นมังกรน้ำว่ะที่มันการันตีอ่ะ โชว์ไป มังกรน้ำ เอ้าเป็นน้ำอีกตัวหนึ่งซุยริว tier A ครับก็ถือว่าแจ๋วเขาบอกว่าดีตัวเนี้ย ใช่ป่ะเพิ่มปริมาณ damage ธาตุน้ำนะครับ damage 222% ของพลังโจมตีมีโอกาส 100% มอบผลหิมะกัดจะสร้าง damage 100% เป็นเวลา5วินาทีอู้เอ้ยนี่เฟี้ยวนะก็คือโดนเต็มๆ 100% ใช่ป่ะแจ๋ว ไปกันต่อครับ คุณผู้ชม ผมยังไม่ค่อยรู้ลึกมากนะว่าตัวไหนดีไม่ดีอะไรยังไงเราก็แค่แบบดู tier จากตรงนี้ แล้วก็เกลือครับ ลากข้ามเลยแค่นั้น ใครบอก rate มันโอเควะน้อง เกลือจัดรอบนี้มาแน่รอบนี้มาชัวร์นี้มาชัวร์รอบนี้มาชัวร์ผมจะบอกให้ เป็นไง ทองอลาม <sighs> มา ย้ำเราย้ำเรายอมเสียเพชรเพราะมันไม่ออกมา3รอบแล้วรอบนี้ต้องออก ผมพูดแค่นั้น ไม่ออกกูไม่เลิกแค่นั้น จำคำกูไว้เน็ตมาเบิล โอเค มึงจะเอางี้กับกูใช่ มึงจะเอางี้กับกูใช่เปล่า ไม่มึงก็กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ หกไปทางดุน มันก็ได้อันเดียวอ่ะไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยหรือว่ามันเป็นตัวแบบ limited edition หรือว่าตัวหน้าตู้วะเออว่ะ อาจจะเป็นตัวหน้าตู้ตัวมังกรอ่ะ อาจจะเป็นตัวการันตีตัวการันตี เฮ้ย ยังแดกห่างตัวเองอยู่เลยนี่แดกห่างตัวเองอ่ะอยู่ tier A นะก็ไม่แย่นะโอเคพอก่อน เราพอก่อน เรามาดูที่ตัว ก่อนดีกว่าว่าผมควรจะจัดเซตไหนเข้าดีคือตามหลักแล้วเราต้องแบบจัดยังไงวะใครรู้บ้างไอ้ธาตุแสงเนี่ยน่าจะเอาออกไปเลยเนอะเอานี้เข้ามาดีกว่า น่าจะไฟ2น้ำ1ไปก่อนทีนี้ไปที่ชุดแน่นอนอยู่แล้วอันนี้ดีกว่านี่ดีกว่าติดตั้งอัตโนมัติจบ โอเคเป็นไฟ3ดาวนะเราควรจะต้องมีอาวุธ4ดาวเนอะแล้วก็เป็นพื้นแล้วค่อยอัพดีกว่าน่าจะคุ้มกว่าป่ะคนดูถ้าเราแบบเราไปอัพเลยเราไปอะไรเลยอย่างงี้มันดูก็ดูแบบคือมันมีอย่างเงี้ยคนดูคุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมมันมีอุปกรณ์เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราควรจะเอาอันนี้ให้ได้ทุกอันถูกไหมสมมติกูเป็นสุลต่านอะสมมติว่ากูเติมแบบสุลต่านเลยก็คือควรจะต้องเอาอันนี้แล้วก็อัพอันนี้ถูกต้องไหมถ้าคนปกติ4ดาวธรรมดาก็ใช้ได้แล้วครับแต่ถ้าสุลต่านก็ต้องสุดไม่ทำแล้ว quest ตอนนี้กูไปสุ่มกันต่อน้อง ไป ทำแก้วหกดิทำแก้วหกใหม่ดิแบบเมื่อกี้แบบลั่นนะโอ้ยโอ้ยมือลั่นมือลั่นหล่นไปทั้งแก้วอย่างเงี้ยโอเคไม่มี เอ้ยแต่ได้อยู่ แต่ได้อยู่ ว้าว สองลูกครับน้อง ฮึบ สะบัดเมาส์เขาเรียกสะบัดเมาส์ ดูดิเขาบอกว่าแสงตอนท้ายมันจะเป็นธาตุนั้น กูจำได้มันไม่น่าใช่นะ เมื่อกี้สีฟ้าปะใช่ไหม เย้มังกรคอมโมโด โอเคอันนี้เดี๋ยวไปอัพเราไปอัพแน่นอนอยู่แล้วครับ เนี่ยสีฟ้า สีม่วงอุ้ย ใช่ไหมอันนี้คือธาตุมืดถูกปะถ้าตามหลัก ก็ต้องเป็นธาตุมืด เอาไว้ PVP โอ้โหเก่งปะวะตัวนี้กูก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า สวยครับน้อง ขอให้ว่าเพื่อน ขออาวุธ ขอกล้องแบบสวยๆมาก่อน มาครับมาครับมาครับ มันมาว่ะน้องพี่พูดแค่นั้น โอ้วันเดียว สีเขียวอันนี้ไม่น่าเกี่ยว โอเค เพื่ออะไรอะน้องเพิ่ม EXP 10% ลด cooldown skill พื้นฐาน 7.5 เย็ดเค เอาไว้ฟาร์มอันนึงเอาไว้ PP อันนึงของจริงปะล่ะก็ถือว่าโอเคเลยนะ1 บาทได้กี่เพชรเหรอ 2,900 บาทได้ 3,780 เพชรเติมผ่านพวกร้านน่ะมันน่าจะถูกกว่านะครับก็ตอนนี้สปอนเซอร์ร้านผมก็ยังไม่มีก็เข้าได้เติมจนคนจ้างได้กำไรอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าเชื่อแต่ผมอยากได้อาวุธว่ะคนดู ก็ขออีกสักการันตีละกัน ผมขออีกสักการันตีละกัน อีกสัก4 ดาว1 รอบละกันโอ้ย สวยสวยสวยเฮ้ย rate มันไม่แย่นะ rate ไม่แย่นะ มันไม่มีท่าใหม่มั้งเหรอวะท่าเดิมตลอดเลยอะ กูเปิดหมดเลย ผมว่าถ้าเป็นอาวุธมันน่าจะเปลี่ยนแบบรูปแบบแล้วหุย เชียอาวุธ น้อง ไฟ4 ดาว แต่มันไม่เป็นของหายากว่ะแต่มันก็4 ดาวอ่ะมันก็4 ดาวแต่มันก็ปะผมว่าโอเคละ ที่เผลอไปดิน้องที่เผลอไปดิ ที่เผลอไปดิ โอเคเกลือ พอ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  เชื่อยังไงก็ต้องของพื้นม่วงว่ะคนดู อันนี้ต้านทานคี 10% ของพื้นม่วงคือแจ๋วสุดแล้วก็ได้ยากสุด แล้วน้องจะไปรออะไรอะครับน้อง โอเค เอาจนมาพูดแค่นี้ดีกว่า พูดแค่นี้ดีกว่าพี่เอาจนมาโอเคพอละจบอันนี้คือพอ โอเคปะหมดอันนี้คือพอ อุ้ยหนักจัดหนักจัดถังหนักจัดช็อตเมื่อกี้คือหนักจัด เหมือนเดิม กดไปเลยลูกไฟขอเป็นลูกไฟแบบเมื่อกี้ ขออาวุธเป็นลูกไฟแบบเมื่อกี้ หุยพัดลมเหรอเฮ้ยน้องพี่สี่ดาวครบเลยว่ะน้อง โทษทีว่ะน้องครบเลยรักกัน โอเค อย่างนี้ค่อยไปกันต่อได้หน่อย แล้วล่ะ อันนี้ผมไม่อยากเติมว่ะมันอ๋อแหวนเหรอเฮ้ยแหวนก็น่าเติมนะเพราะกูยังไม่มีแหวนถึงแม้ว่ามันจะ3 ดาวก็เถอะขออนุญาตนะฮะน้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตเลยละกัน <laughs> ตลก